ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ เราก็ได้พาแม่นะคะ แล้วก็น้องซอสนะคะมาเที่ยวร้านกาแฟ
น้องซอสมาลูกมา
วันนี้เรามาร้านกาแฟชื่อว่า SayHay นะคะ
เอาแล้วทำไมถึงไปเอาของป้าตั๊กมากินนะ
กินไปเลยกินไปเลย ติดเอาช้อน
ป้าตั๊กเขายังไม่กินข้าวเลย
ใช่นั่นแหละลูก แล้วก็ดูกล้องด้วย
อาถ่ายรูป อร่อยไหมคะ
อร่อย ยกนิ้วดินิ้วโป้ดิ เอา
เยี่ยม
เยี่ยมทำไมนิ้วชี้ล่ะ เดี๋ยวก็ตา
อะไรลูกเค้กอะไร
เค้กอะไร รสชาติเป็นไงคะ
เค้กอะไรลูก
เค้กชาเขียว
เค้ก
อร่อยไหมคะ
ใช่เหรอ ถามป้าตั๊กยัง
อร่อยไหม อร่อยไหม
เค้กเมลอนหรือเปล่าลูก
แล้วรสชาติเป็นยังไงอร่อยไหม
เค้กเมลอนรสชาติเป็นไงครับ
หวานไหม
อร่อยไหม เมลอนครับ
เออ หวานไหม
เมลอน
หวานไหมรสชาติหวานไหม
มันเป็นครีมเมลอน อ่าลองชิมดูสิ
ปึ๊บอ่ารสชาติเป็นยังไง
อร่อยไหมครับโอ้ยอร่อย
คนที่สั่งมาไม่ได้กิน
กินว่าสาคูด้วย
อุ้ยตาย
เอาระวังล้มนะ ไปข้ามสะพานเร็ว ช้าๆนะข้ามสะพานอ่ะ ทำอะไร ไปเร็ววิ่งไป
ติมไปหยิบเขามาแล้วตังค์ให้เขาไปยังอะครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าเดี๋ยวแลกตังค์ก่อน
ยี่สิบป่ะ
ก็จะมีให้อาหาร หง ยี่สิบบาท
เออ
อ่ะลูกอ่ะ
เอาอันเดียวพอแล้ว
อ่ะซอส อันเดียวลูกอ่ะอ่ะหยอดเลย
นี่ซอสมันร้องเนี่ย
เอาอาหารครับมาให้ตรงนี้เหรอ ป๊าป๊าเขาให้ตรงนี้เหรอ
ใช่ ตรงนี้ก็ได้ นี่ไงดูปลามังกรตัวเบ้อเร่อเลยซอส
มานั่งนี่เร็วเดี๋ยวแม่จะถ่ายตรงนี้มาป๊าป๊ามานี่ดิ ถ่ายเป็นคลิปใหม่
อืม
แล้วเราก็มาให้อาหารหงส์มีทั้งหงส์ดำแล้วก็หงส์ขาวนะคะ ก็มีปลามังกร มีปลาคาร์ฟเด็กชอบให้อาหารปลาอุ้ย
เอาซอส
ระวังด้วยนะครับ
ซอสเอาวางไว้สิ
โยนออกไปข้างนอกสิลูก
เฟี้ยงไปเลย ซอสเฟี้ยงไป
โยนออกไปสิลูก
เออ
เออ
เอาถ้วยไปวางไว้ที่แม่ดิ หกหมด
มา
ไม่ไม่ไม่
ไม่มาหรอกนะ ได้ เอาขึ้นไปแล้ว เออขึ้นไปแล้ว โอ้ ฉันว่ามันออกไม่ได้แน่เลยตัวเนี้ย ป๊าป๊าว่าไหม มันออกไม่ได้นะ
ไม่มันอยู่อย่างนั้นของมันนั่นแหละ ปลามังกรครับปลามังกร เอมีปลามังกรด้วยนะ เนี่ย
เอา น่าเหรอ แกงแม่เหรอ ควายจ้า
เดี๋ยวว่านไปไกลๆครับซอสไปไกล
วายหมด
เออ หมดแล้วบ๊ายบาย
แล้ว พอแล้วครับเขาให้ได้คนละกระปุก
พอแล้ว มันหมดแล้วเดี๋ยวคนอื่นเขาไม่ได้ให้
อ่าเด็กน้อยจะทำอะไรอีกแล้วครับเนี่ย
อ๋ออย่าเล่นครับไม่เอา ไม่ไม่เร็วอ่ะดูดิ
กางต้องกางปีกด้วยนะ
เนี่ยโอ้ยตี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 
ดีกันเลย
โอ้ตีกันตอนตีกัน โอ้ยหนีหนี
อะไร
โอ้ยสู้ไม่ได้จะโดนจิกหลัง
ซอส อ๋อเหรอ แล้วทำอะไรอยู่ครับเนี่ย จะนอนแล้วเหรอ สบายไหมครับ ถึง
ระวัง
ไป
ระวังรถ ระวังรถ
ไปไม่ต้องไป
อันตะวัน
ป้าจะกินเป็นเปล่า ไปแย่ง
อยากขอ อยากขอ ห้ามเคาะ ห้ามเคาะครับ ซอสนั่นเดี๋ยวมันจิกมือนะเป็นไงล่ะ
ยิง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 
เฮ้ย จิกมือแน่ ซอส
โอ้ไม่ได้
ซอสครับ ห้ามแกล้งนกครับ นั่นนั่น มันกำลังกินข้าวอยู่ ซอส ตัวนี้มันดุนะ แหม เสียงน้ำตก
ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
อะไร
ไปเดินไป เดินมาเลย